สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนมีนาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้นะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะอะไรที่มันเป็นไพ่ negative เนี่ยก็อย่าไปรับใส่ใจนะครับแล้วก็ให้คิดว่ามันเป็นไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับทีนี้เรามาดูใต้สำนึกของเขาคนนั้นว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับ Nine of Cups ไพ่4ดาบ8เหรียญ Five of Wands ไพ่ใบสุดท้ายแถวแรกนะครับได้ Two of Cups เนาะ ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกเขาต่อว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้ราชินีถือเหรียญ The Empress นะครับ ไนท์ถือดาบ เพชรถือดาบนะครับ ไพ่ใบสุดท้าย The Tower อิทธิพลใต้สำรับนะครับ Six of Wands ครับเรามาดูกันว่าแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกของเขานะครับคนนั้นเขากำลังมีความรู้สึกคือไพ่8เหรียญ8เหรียญเนี่ยเหมือนเขากำลังค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการที่ตัวเขาเองจะแบบมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นเหมือนเขาจะกำลังค่อยๆโฟกัสนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์สังเกตดูผู้หญิงคนนี้กำลังรังสรรค์ในเรื่องของเหรียญหรือเพนทาเคิลใช่ไหมครับแปลว่าเขากำลังเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการเหมือนแบบอยากจะดูแลเอาใจใส่นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นหรือเขาอาจจะค่อนข้างจู้จี้กับเรานิดนึงหรือเขาจะค่อนข้างเหมือนแบบมีความคาดหวังกดดันเราบ้างอะไรประมาณนี้เพราะเขาอาจจะเหมือนแบบมีความแบบตั้งใจจนเกินไปมันเป็นอะไรที่เขาแบบค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้นะครับมันอาจจะทำให้ตัวคุณกับเขามีช่องว่างระหว่างกันและกันตรงที่ว่าเขาอาจจะแบบมีความจุกจิกกับเราเยอะหน่อยนะครับหรืออาจจะมาใส่เต็มกับเราบ้างอะไรบางอย่างแบบนี้เขาอาจจะจริงจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะจนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจนะทำให้แบบมีความรู้สึกที่อาจจะมีความขัดแย้งกันได้บ้าง สังเกตดูว่าพ่อมดนะครับทั้งหมด5คนกำลังต่อสู้กันอยู่มันแปลว่าคุณกับเขาอาจจะมีความคิดที่อาจจะสวนทางกันบ้างเพราะอะไรครับอย่างที่บอกเขาอาจจะจุกจิกกับเรามากจนเกินไปทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบมีความอึดอัดกดดันนะครับหรือมีความรู้สึกที่ไม่เป็นตัวของตัวเองไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะไปจุกจิกกับเขาเยอะเกินไปหรือนะครับใส่ใจดูแลกับเขามากเกินไปจนเขารู้สึกว่าเขาขาดอิสรภาพแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของช่องว่างตรงนี้จากไพ่5ไม้นั่นเอง5ไม้เนี่ยเป็นพ่อมดนะครับพ่อมดแม่มดกำลังเขาเรียกว่าประชันกันอยู่กำลังต่อสู้กันอยู่นะครับกับในเรื่องของการใช้เวทมนต์แต่จริงๆมันแปลว่าธีมเวทมนต์ใช่ไหมครับแต่จริงๆนะเขากับคุณกำลังมีช่องว่างระหว่างกันตรงที่ว่ามีความกดดันจึงทำให้เกิดการต่อต้านการคิดต่างเห็นต่างกันบ้างในลักษณะของการที่แสดงออกในเรื่องของความขัดแย้งแบบนี้เป็นต้นดังนั้นแล้วเขานะครับอาจจะยังมี mindset มีอะไรที่ยังมีการที่ต้องแบบใช้เวลาในการปรับรูปแบบสักนิดหนึ่งแต่จริงๆแล้วนะการที่เขากับคุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือเขาอาจจะแบบค่อนข้างที่จะแบบคาดหวังกับคุณหน่อยหรือกดดันกับคุณบ้างเนี่ยแต่จริงๆเขาก็รักคุณนะ Two of Cups เป็น Two of Cups เนี่ยแปลว่าเขากับคุณเนี่ยยังต้องการความรักความปรารถนาซึ่งกันและกันเห็นไหมครับหมายถึงเขาสองคนเนี่ยใช้ในลักษณะของการยินดีปรีดากันมีดอกบัวด้วยมันแปลว่าการที่เป็น soulmate กันการเป็นคู่กันการมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่มีคู่ไหนหรอกครับที่จะรักกันไปตลอดแบบ 100% ที่จะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกที่ปะทะกันบ้างหรือมีปัญหากันบ้างกดดันกันบ้างเนี่ยมันไม่มีหรอกมีกันทุกคู่ทุกแบบทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าใครจะจัดการปัญหาอย่างไรใครจะสามารถมองเห็น สิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่มันไม่ดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครนะครับที่มีความเก็บกดกดดันหวาดระแวงจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นสั่นคลอนได้มันอยู่ที่การ manage ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองด้วยนะครับว่าเราจะสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ได้อย่างไรเพราะว่าตอนนี้ปัญหามันอาจจะเกิดได้แต่ว่าถ้าเราควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สามารถที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับตรงนี้เป็นต้นเนาะแสดงว่าชาวราศี มังกรลัคนามังกรถ้าเห็นไพ่แล้วระมัดระวังนิดนึงกับการที่ตัวคุณเองอาจจะมีความคิดต่างเห็นต่างบ้างมันมีไพ่ Tower ด้วยนะไพ่ Tower ในที่นี้อาจจะแปลว่าอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันจนทำให้เกิดการจบเลิกลากันก็เป็นไปได้ดังนั้นแล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่เลิกลาแต่เป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะหยุดนิ่งไปไม่คุยกับคุณถามอะไรก็ไม่ตอบนะครับแชทไปก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมอ่าน Line ไม่ยอมอ่าน ข้อความจากคุณก็ได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยคือเขาอาจจะค่อนข้างหยุดนิ่งกับคุณไปสำหรับบางคนที่อาจจะมีความรู้สึกกดดัน รู้สึกแบบมีความ เหนื่อยนะครับกับในเรื่องของภาระใจ เพราะว่ามันเกิดปัญหาที่ต้องสู้รบปรบมือกันบ้าง กับในอดีตหรือในปัจจุบันทำให้เขาอาจจะปิดกั้นคุณนะครับ บางคนอาจจะถูกบล็อก บางคนอาจจะไม่ได้บล็อกแต่ ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบนะครับ โทรไปก็ไม่รับนะ ประมาณนั้นส่งข้อความไปก็นิ่งแบบนี้เป็นต้น เพราะว่า Four of Swords แปลว่าเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียว อาจจะอยากแบบคลายการกดดันกอดสักพักหนึ่ง เมื่อเขารู้สึกว่าเขาโอเคแล้ว Comfort Zone นะครับ Safe Zone ของเขาแล้ว เขาจะค่อนข้างค่อยๆปล่อยวางนะ แล้วเขาอาจจะมีการติดต่อหรือมีการสื่อสารกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าในใจเขายังรักคุณอยู่จากไพ่สองถ้วย เห็นไหม คุณก็ยังรักเขา เขาก็ยังรักคุณ ถ้าคุณต้องการรู้ว่าเขารักคุณไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณรักเขาอยู่ก็แปลว่าเขาก็ยังรักคุณ เพราะสองใบนี้มันแปลหมายถึงสองถ้วยนี้มันแปลว่าการมีใจต่อกันและกันอยู่ เพียงแต่บางทีอ่ะถ้าเกิดเขานิ่งไปเงียบไปน่ะ บางคนอาจจะแปลว่าเลิกก็ได้ แต่บางคนอาจจะแปลว่าไม่ได้เลิกก็ได้ มันอยู่ที่ดวงบุคคลนะครับ เพราะอย่างที่บอกอ่ะ เพราะมันมีขึ้นไพ่ Tower ด้วยไง Tower แปลว่าจบแปลว่าเลิกลาก็ได้ แต่บางคนไม่ได้แปลว่าจบ ไม่ได้แปลว่าเลิกลา แต่แปลว่าเขานิ่งเขาเงียบเนี่ย แปลว่าบางทีเขาอาจจะต้องการอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง ยังมีโอกาสของการกลับมาก็ได้ เพราะว่ามีไพ่9ถ้วยเกิดขึ้น 9ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าเขากำลังแบบจินตนาการกับในเรื่องของสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับ ดังนั้นชาวมังกรลัคนามังกรก็ต้องใจเย็นๆ พยายามที่จะต้องตั้งสติกับการอดทนการรอคอยนะ กับในเรื่องของสถานการณ์ ตอนนี้ถ้าเกิดเขาปล่อยวางได้มากขึ้นแล้ว เขาโอเคมากขึ้นแล้ว เขาก็จะค่อยๆมีแนวโน้มของการกลับมานะครับ ตอนนี้เขากำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนกับในเรื่องของสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เขาต้องการในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลจากคุณนะครับ เขาต้องการความรักจากคุณ เขาถึงมาจุกจิกกับคุณ เขาถึงต้องการที่จะมาเรียกร้อง สิ่งต่างๆจากคุณมากขึ้น หรือมากดดันกับคุณเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการการยอมรับ สังเกตดูว่าตอนนี้เขากำลังเหมือนกับหน้าไพ่นะครับ เขากำลังใช้เวทมนต์กับการต่อสู้การดิ้นรน แต่เขากำลังได้รับการสนับสนุนจากบุคคลอื่น นั่นมันส่งสะท้อนให้เห็นว่าเขามีคนเข้าหาก็จริงนะครับ แต่คนที่เขาต้องการกำลังใจหรือต้องการการโฟกัสคือคุณนะครับ การเข้าใจการยอมรับนะครับ การที่คุณมาแบบมีปัญหากับเขา หรือมาทะเลาะกับเขา มันเป็น mindset ที่ทำให้เขาค่อนข้างแบบมีอารมณ์ ความรู้สึกที่อาจจะติดลบ เพราะเขาอาจจะคิดว่าคุณกระด้างกระเดือกับเขา ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีความไม่เป็นอิสระในเรื่องของการตัดสินใจ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะอยากให้คุณเปิดใจยอมรับเขาเหมือนกับที่เขาต้องการเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นจิตใต้สำนึกของเขาคือ6ไม้คือการยอมรับนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นราศีธาตุลม2ใบ ราศีกุมตุลเมถุนเนาะอันนี้เป็นราศีธาตุดินธาตุลมนะครับธาตุลมเนี่ยขึ้น2ใบเลยเป็นอัศวินถือดาบแล้วก็เด็กถือดาบอย่างที่บอกแหละว่าเขาอาจจะยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ยังไม่หยุดนิ่งยังรู้สึกเหมือนแบบต้องการหาคำตอบหรือต้องการที่จะแบบให้ทุกอย่างนั้นมันดูแบบมีความลึกซึ้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่หยุดนิ่งก่อนเพราะตอนนี้มันรู้สึกหวั่นไหวมันรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองมันรู้สึกเหมือนแบบต้อง action อยู่ตลอดเวลามันทำให้ความรู้สึกของเขายังไม่ปลอดภัยกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้นะครับแต่เขายังรักคุณอยู่อย่างที่บอกไปเขายังต้องการคุณอยู่เห็นไหมเขายังเห็นคุณเป็นราชินีผู้เลอค่าเขายังเห็นคุณเป็น Empress นะเขายังเห็นคุณเป็นตัวจริงสำหรับเขาเขายังเห็นคุณนะครับมีคุณค่าที่สุดสำหรับตัวเขาอยู่จากราชินีถือเหรียญ แต่ว่าเขาก็ปรารถนาที่อยากจะให้คุณหยุดนิ่งอยากให้คุณรอคอยอยากให้คุณเติมเต็มอยากให้คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาแบบอยากจะให้เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีความคาดหวังเหมือนกันที่คุณคาดหวังกับเขาเหมือนกันการคาดหวังของกันและกันเนี่ยคือผมอยากจะบอกนิดนึงการที่เราคาดหวังเป็นอะไรที่เป็นบ่อนแห่งการทำลายนะครับมากที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์การที่เราคาดหวังจะให้เขามาเติมเต็มกับเราหรือเขามีความคาดหวังที่อยากจะให้คุณมาเติมเต็มเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่อาจจะแบบมีความสวนทางกันเพราะอะไรครับถึงแม้จะมีความต้องการที่มีการเติมเต็มทั้งคู่แต่ถ้ามันมีสถานะความสำคัญที่มันไม่เหมือนกันมันแปลว่าเขาก็อยากได้คุณก็อยากได้เขาเรียกว่ามันมี demand กับการ กับ supply มันไม่เท่ากันน่ะ มันขาดสภาพคล่องก็คือขาดสมดุลกับความรักความสัมพันธ์ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องการเขาก็ต้องการอ้าวแล้วไม่มีใครให้ มันเป็นความต้องการของคนทั้งคู่แต่ไม่มีจุดกึ่งกลางสำหรับการที่จะมีคนหนึ่งที่ต้องการให้แต่คนหนึ่งต้องการรับมันก็ทำให้ทุกอย่างไม่เท่าเทียมถูกไหมครับมันก็คือแปลว่าไม่สมดุลนั่นแหละดังนั้นแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยากตรงนี้แหละเพราะต่างฝ่ายต่างต้องการเหมือนกันต่างฝ่ายต่างต้องการเรียกร้องเหมือนกันต่างฝ่ายต่างต้องการที่จะให้อีกบุคคลหนึ่งเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการอย่างสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้แล้วถ้าไม่ได้ปุ๊บรู้สึกว่าฟ้าจะถล่ม นะครับเห็นไหมเหมือนฟ้าจะถล่มเหมือนตึกจะทลายมันความรู้สึกของเรากับเขามันมีอารมณ์มันมีความรู้สึกที่แบบหนักหน่วงนะครับระเบิดไปได้ระเบิดเลยแบบนี้เป็นต้นเพราะความไม่ได้ดั่งใจเพียงอย่างเดียวมันทำให้เกิดบันดาลโทสะมันทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่ พังทลายไปณจุดนั้นเลย นี่คือบ่อนแห่งการทำลายล้าง ก็คือการคาดหวัง เห็นไหมครับ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ แล้วเขาไม่ทำตามปุ๊บ คุณรู้สึกว่าอะไรครับ เขาทรยศ เขาหักหลัง เขารู้สึกเหมือนเติมไม่เต็ม เขารู้สึกเหมือนไม่รู้จักพอ เขารู้สึกเหมือนแบบอะไรล่ะ โทษต่างๆนานา เพราะความรู้สึกของเขาไม่ได้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการ เราก็จึงยัดเยียดบางสิ่งบางอย่างไปให้เขา แล้วเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกับคุณเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยคือมันไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นเนี่ย คือเราต้องรู้แล้วว่าความรู้สึกของเขาคืออะไร แล้วเราต้องไปตอบโจทย์ในสิ่งเหล่านั้น ถ้าคุณยอมทุกอย่างมันจบ แต่ถ้าคุณไม่ยอม แปลว่าก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็เหมือนกับเนี่ยนะครับ ต่อสู้กันตายกันไปข้างหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอม ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม แล้วก็โทษกันว่าต่างฝ่ายต่างไม่ดีทั้งคู่ นั่นหมายความว่าจุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหนครับ เพราะว่าอะไร เพราะทุกคนต่างใช้อารมณ์ ต่างใช้การคาดหวังของตัวเราเองทั้งนั้น ถ้าเรายังอยากให้เขาเหมือนที่เราคิด เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราก็ต้องเป็นแบบที่เขาคิดเหมือนกัน คุณทำได้ไหม ถ้าคุณทำได้ทุกอย่างมันอยู่ต่อ ทุกอย่างมันไปได้ดี ทุกอย่างมันโอเคหมด แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราต้องการในสิ่งที่เราต้องการแล้วเขาไม่ทำให้เรา นั่นแปลว่าเรากำลังเข้าใจผิดทาง เรากำลังมาผิดทาง เรากำลังต้องหาจุดสมดุลให้ได้ คำว่าจุดสมดุลในที่นี้ไม่ได้เกิดนะ ตามจริงมันต้องทำสมดุลทั้งหมดแหละนะครับ แต่สมดุลนี้ยังไม่เกิด เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราก็คงจะยังทำ balance ไม่ได้ เพราะเราก็ยังมีความต้องการ มีความรู้สึกที่ยังต้องประหัตประหารกันกับเขาอยู่ ยังคงต้องมีอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกที่ยัง action และตอบโต้กับเขาอยู่ เพราะไม่งั้นคงไม่เกิดไพ่ Tower เกิดขึ้นถูกไหมครับ ทั้งที่ตามจริงคนทั้งสองคนก็ยังรักกันอยู่ มีความปรารถนาซึ่งกันและกัน แต่ต่างฝ่ายต่างหลงลืม หรือมองข้ามในสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นจุดเล็กๆไป ทำให้เกิดลักษณะของความรู้สึกในสิ่งต่างๆ ที่มันไม่เท่าเทียม แล้วสุดท้ายต่างฝ่ายต่างเรียกร้องทั้งคู่ แล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไร เพราะอะไรครับ เพราะต่างฝ่ายต่างต้องการแล้วมันไม่เท่ากัน มันก็ต้องพังกันไปข้างหนึ่ง แล้วทุกอย่างมันถึงจะจบนะครับ แล้วถึงจะมารู้คุณค่าว่าต้องเสียเขาไปก่อน หรือเขาอาจจะต้องเสียเราไปก่อน ถึงจะเห็นคุณค่าของกันและกัน เห็นไหมครับ The Empress ขึ้นมาแปลว่าเขาเห็นคุณเป็นที่หนึ่งนะ เขายังเห็นคุณมีคุณค่านะ เพราะเขาอาจจะเสียคุณไปแล้วไง เขาถึงมาเห็นคุณค่าแล้ว แปลว่าตอนน่ะเวลาที่มีอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง เงียบได้เงียบก่อนนะครับ เหมือนที่เขาจะเงียบกับคุณก็ต้องเงียบไปก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าคุณยังมีความปรารถนากับเขาอยู่ ยังไงก็มีโอกาสที่จะมีชัยชนะได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ